ทำตอนนี้เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด พรเราคือไทมัส เราคือส่วนรวมของ Ascetic Masters เรามาที่นี่เพื่อเตือนความทรงจำคุณจริงๆ แล้วคุณคือใคร และเพื่อสนองการสนับสนุน ความช่วยเหลือและบางทีอาจเป็นภูมิปัญญาบางอย่างที่จะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณเป็นใครในระดับประสบการณ์ เป็นสิ่งหนึ่งที่จะบอกว่าฉันไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และฉันเป็นแหล่งที่มาและเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะได้สัมผัสกับความหมายของการใช้ชีวิตในคำพูดนี้ คุณอยู่ที่นั่นในเวลาที่จำเป็นต้องมีมากขึ้นในการก้าวขึ้นและแสดงให้คนอื่นเห็นว่ามันหมายถึงอะไรที่จะเป็นนายในเนื้อหนัง พวกคุณทุกคนได้รับการทดลองกับตัวเองในฐานะอะไรที่น้อยกว่าครู และนั่นไม่เป็นไร นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นสำหรับคุณในชีวิตนี้ คุณต้องรู้ว่าการเป็นคนประเภทที่คุณช่วยเหลือสักวันหนึ่งมีความหมายอย่างไร วันนั้นมาถึงแล้ว เราขอให้คุณช่วยคนที่เคยอยู่เดินตามรอยเท้า ยังไม่รู้สิ่งที่คุณรู้ในตอนนี้ พวกเขาอยู่ที่นั่น เพื่อได้รับประโยชน์จากคุณ ได้ก้าวไปข้างหน้า และอยู่ในแนวหน้า และคุณอยู่ที่นั่นเพื่อสอนและช่วยเหลือเขา ตอนนี้เรารู้ว่าเรากำลังเรียกคุณให้ทำสิ่งนี้ในขณะเดียวกัน คุณส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกอยากใช้ชีวิตครูในตอนนี้ แต่เราก็อยู่ที่นี่เพื่อท้าทายคุณเช่นกัน เรามาที่นี่เพื่อสนับสนุนให้คุณค้นหาภายในตัวคุณเองว่าครูคืออะไร อย่ามองอดีต ความสำเร็จ ความดี หรือสิ่งใดก็ตามที่คุณได้พูด หรือเขียนไว้ที่คนอื่นพิจารณาให้ลึกซึ้ง มองเข้าไปในตัวคุณเอง ลงมือทำตอนนี้เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด คุณจะเห็นว่าครูอยู่ในตัวคุณ ครูอยู่ในตัวคุณ ผู้รักษาอยู่ในตัวคุณ และบางครั้งในชีวิตนี้คุณได้รับแรงบันดาลใจให้ก้าวต่อไป และเป็นสิ่งที่คุณเป็นจริงสำหรับมนุษยชาติ และคุณจะจดจำช่วงเวลาที่คุณไม่มี ตอบสนองต่อการโทร คิดซะว่านี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งของการโทรเหล่านั้น คุณพร้อมและเรารู้ เพราะเรารู้ว่าจุดที่คุณยืนในฐานะส่วนรวม และเรารู้ว่าใครจะได้รับข้อความนี้ เรารู้ว่าสิ่งนี้จะทำให้คุณบางส่วน และมันจะเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ในตอนนี้ คุณมีโอกาสในขณะนี้ การก้าวไปเป็นครูในตัวคุณ และคุณมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงชีวิต และเปลี่ยนแปลงโลก ด้วยความช่วยเหลือของเรา ด้วยการสนับสนุนที่มีพลังของเรา และด้วยคำพูดแหล่งสติปัญญาของเรา คุณไม่สามารถล้มเหลวได้ จำไว้ว่าเราอยู่ในตัวคุณเช่นกัน จำไว้ว่านี่คือจักรวาลโฮโลแกรม และเรายังไม่ได้ไปไหน โทรหาเราได้ตลอดเวลาเพื่อขอความช่วยเหลือในการเดินทางของคุณ และเราจะอยู่ที่นั่น พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ช่วยเหลือ พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ ในทุกสิ่งที่คุณต้องการ เพราะนี่คือข้อตกลงของเรากับคุณ กับมนุษย์ส่วนรวม และกับทุกคนในจักรวาลนี้ แค่นั้นสำหรับตอนนี้เราคือไทมัส เราเป็นส่วนหนึ่งของ Ascetic Master และเราอยู่ท่ามกลางพวกคุณเสมอ ครับฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อไปทำให้พี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ